โดยเมื่อวานนี้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะเห็นชอบตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม สามสิบห้า คนจากต่างพรรคการเมืองพิจารณาภายใน หกสิบ วัน สำหรับพรรคก้าวไกลเมื่อวานที่อภิปรายค่ะก็สนับสนุนการตั้งคณะกรรมการชุดนี้โดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลมองว่าการดำเนินการต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองครั้งใหม่ซึ่งจะทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งลงได้พร้อมขอให้ทุกคนถอดหัวโขนทางการเมืองหันหน้ามาพูดคุยกันหาทางออกอย่างแท้จริง ส่วนทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณชัยชนะเดชเดโชรองหัวหน้าพรรคแล้วก็สสนครศรีธรรมราชค่ะกล่าวว่าในฐานะที่ตนเองได้รับการเสนอชื่อเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณานิรโทษกรรมก็ขอชี้แจงจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ว่าจะไม่นิรโทษกรรมให้กับบุคคลที่กระทำความผิดในการแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์บุคคลที่กระทำความผิดในการทุจริตหรือรวมไปถึงการทุจริตการเลือกตั้งบุคคลที่กระทำความผิดอาญาอย่างร้ายแรง ส่วนของการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชนนักศึกษาคนหนุ่มสาวที่ร่วมต่อสู้ตามอุดมการณ์ตามวิถีประชาธิปไตยตนและพรรคประชาธิปัตย์เห็นด้วยที่จะต้องมีการนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มคนเหล่านี้และจะนำไปเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณานิรโทษกรรมต่อไปค่ะ